สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ ผมเขยเขื่อน Audio System นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพามาดูตู้ลำโพงเป็นตู้เทอร์โบขนาด 18 นิ้วนะครับ แต่ว่าตู้นี้มีความพิเศษก็คือว่าเป็นตู้แบบ side tower นะครับ ก็คือความกว้างเขาจะอยู่ที่ 56 สูง 80 แล้วก็ลึก 80 นะครับ ซึ่งตู้นี้ผมบอกเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเลือกดอกนะครับ ก็แนะนำให้ดอกกำลังขับเยอะๆหน่อยนะครับ <coughs> อาจจะเป็นดอกสักประมาณ 1,200 วัตต์ขึ้นไปนะครับ 1,200 วัตต์ 1,400 วัตต์ 1,500 วัตต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หา power amp แรงๆหน่อยในการขับนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณดังในคลิปที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับนะ ก็จะเป็นขอบเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคมาดูรูปต่อไปเลยดีกว่าครับ รูปต่อไปเนี่ยเขาก็จะแสดงมุมมองภายนอกนะครับ มุมมองภายนอกว่าเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณไหนนะครับ ถ้าดูที่เมาส์ผมนะครับ ความกว้างของตู้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วความกว้างของตู้เนี่ยจะกว้างอยู่ที่50 56 นะ แต่ว่าแผ่นด้านในมันกว้าง 52 นั่นหมายความว่าถ้ารวมแผ่นด้านนอก ประกบด้านนอกเนี่ยก็เป็น 56 สูง 80 ลึก 80 นะครับ สูตรนี้นะครับใส่ดอกทางด้านหลังนะครับ ใส่ดอกทางด้านหลังนะครับ เสียงที่ออกมาก็จะได้แนวสไตล์กระเดื่องนะครับ ไม่นุ่มนะ แต่ว่าตัวนี้เน้นความโหดเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาไปทำงานเวทีทำงาน PA เนี่ยตัวนี้เหมาะเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นด้านในนะครับ ด้านในก็จะเห็นว่าการใส่ดอกของเขาเนี่ยมีการเอียงอยู่สักประมาณ 30 35 องศานะครับ ถ้าเป็นการเอียงดอกลักษณะแบบนี้เขาก็ได้เรื่องความแข็งเข้ามานะครับ ไม่ได้ความนุ่มนะ จะเน้นความแข็งเป็นหลักนะครับ ก็วิธีการตัดมุมเอียงตัดมุมอะไรเนี่ยก็มาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับเขาก็จะมี detail บอก detail A detail B detail C detail C D อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าวิธีการตัดที่ผมให้ไปมันเป็นยังไงนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ให้มุมแบบองศาไปว่าเฮ้ยไอแผ่นหมายเลขไหนวะหมายเลข8ตรงเนี้ยนะครับทำไมไม่ให้มุมองศาไปอะไรประมาณนี้นะครับคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดผมให้มุมองศาไปว่าหลายคนก็จะงงว่าเอ้าถ้าให้มุมองศาไปเนี่ยแล้วถ้าผมไม่มีเครื่องจับองศาทำยังไงนะครับ ผมก็เลยพยายามคิดหาวิธีทำออกมาให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุด ก็มาดูตรงนี้เอาครับเนี่ยตรง detail ตรงนี้ต่างๆนะครับนี่ตามที่เมาส์ผมชี้อยู่ อาจจะเล็กหน่อยนะ ถ้าดูในหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ต่อมาครับก็เป็นตู้เอ้ยไม่ใช่เป็นแผ่นตัดไม้นะครับ แผ่นตัดไม้ ตู้นี้นะครับหนึ่งตู้เนี่ยจะใช้ไม้อัดอยู่ที่ประมาณแผ่นครึ่ง แผ่นที่2เนี่ยก็ใช้ประมาณสัก 25%นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ1ตู้จะใช้ไม้อัดอยู่ที่ 2 แผ่นนะครับ2ตู้จะใช้ไม้อัดทั้งหมด 3 แผ่น 4 ตู้จะใช้ไม้อัดทั้งหมด 5 แผ่นนะครับ ก็ลองไปคิดคำนวณดูว่าเราจะทำทั้งหมดกี่ตู้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้นี้เหมาะสำหรับดอกลำโพงที่มีกำลังวัตต์เยอะๆจริงๆนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเอาดอก 800 วัตต์ไปใส่ 1,200 วัตต์ไปใส่เนี่ยมันใส่ได้ไหมคำตอบก็คือว่าใส่ได้ครับแต่ว่ามันจะทำงานไม่เต็มที่ นะครับถ้าเกิดเราเร่งแรงๆเนี่ยเสียงก็จะออกผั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 กอะไรประมาณนี้เพราะว่าดอกลำโพงมันขลิบแล้วนะครับมันสุดแล้วมันไปไม่ไหวแล้วครับก็เลยแนะนำว่าให้เป็นดอกลำโพงแม่เหล็ก2ชั้นหรือ 1,200 วัตต์ขึ้นไปถ้าหาดอกดีๆมาใส่ได้นะครับก็ควร ที่จะมี power amp ดีๆมาใส่ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครอยากจะได้สูตรตู้ลำโพงสูตรนี้เนี่ยผมแนะนำก็เข้าไปในเพจเขยเขื่อน AUDIO นะครับที่ Facebook นะก็เข้าไปกดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมก็จะอัพรูปลงในนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้คลิปก็ไม่ใช่อยากจะได้ สูตรนี้ก็ผมมีลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ